มาคุยกันถึงทรัมป์ 2.0 เลยละกันนะคะเผื่อทรัมป์จะมาเพราะโอ้กระแสก็มาแรงจริงๆ แล้วทุกคนก็กลัวกันโดยเฉพาะฝั่งเอเชียเนี่ยว่าจะมีการยกระดับเรื่องสงครามการค้ากับจีนด้วยแน่ๆ อาจารย์มองยังไงคะ
คือนโยบายการค้า ระหว่างประเทศ การค้าโลกเนี่ยมันได้รับผลกระทบจากสงครามการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐค่อนข้างมาก แล้วสงครามการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐเนี่ยมันเกี่ยวพัน กับการเมืองในสหรัฐ
ค่ะ
นะฮะ คือจุดเริ่มต้นที่มันทำให้เรื่องนี้ มันเกี่ยวพันกันมากยิ่งขึ้นเนี่ย ก็คือการเลือกตั้งย้อนกลับไปที่ ประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยชนะการเลือกตั้งครั้งแรกนะฮะตอนปี 2016 นะ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยทรัมป์จากพรรครีพับลิกันเนี่ย เขาชนะการเลือกตั้งอย่างผิดความคาดหมาย แล้วเขาไปชนะในรัฐซึ่ง เดโมแครตเนี่ย มีฐานเสียง ดีกว่ามาโดยตลอด นะฮะ ซึ่งมันเป็นผลมาจากการที่รัฐเหล่านี้มันมีอุตสาหกรรมที่ สหรัฐเนี่ยเขาสูญเสียความสามารถในการแข่งขันจากประเทศจีนรวมทั้งประเทศอื่นๆด้วยนะทำให้มีคนตกงานว่างงานทรัมป์ก็ใช้การหาเสียง
ค่ะ
ว่าจะขึ้นภาษีกับจีนจะดำเนินการกับจีนซึ่ง ทำการค้าไม่เป็นธรรมและทำให้ผู้ผลิต ผู้ใช้แรงงานในสหรัฐในรัฐเหล่านี้เดือดร้อน นะ ก็เลยชนะการเลือกตั้ง ชนะใจประชาชน ทีนี้พอทรัมป์บริหารประเทศเนี่ย ก็ได้ดำเนินการในการขึ้นภาษี นะกับจีน แล้วก็มีการตอบโต้กันไปมานะฮะ
อืม
แล้วพอโจไบเดนเนี่ย เขาชนะการเลือกตั้ง โจไบเดนก็ไม่ได้ยกเลิก กำแพงภาษีซึ่งทรัมป์ได้ดำเนินการเอาไว้นะฮะ เพราะว่าถ้ายกเลิกเนี่ย ก็อาจจะเสียการสนับสนุนจากอุตสาหกรรมซึ่ง ได้รับผลกระทบจากสินค้าจากจีน นะ นอกจากนี้เนี่ยโจไบเดนยังดำเนินนโยบายในการอุดหนุน ภาคการผลิตอุดหนุนอุตสาหกรรมโดยเฉพาะอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี
ค่ะ
ซึ่งจีนกำลังเป็นคู่แข่งที่สำคัญเนี่ย เพิ่มขึ้นซึ่งนโยบายแบบนี้สหรัฐเขาก็ ไม่ค่อยได้ ใช้นโยบายแบบนี้เท่าไหร่ ในช่วงที่ผ่านมาคือเขาก็ปล่อยให้เอกชนปล่อยให้กลไกตลาดเนี่ย มันดำเนินการไปเองโดยรัฐไม่เข้าไปแทรกแซงถูกไหมฮะ แต่เมื่อเผชิญการแข่งขันอย่างหนักจากสินค้าจากประเทศจีนซึ่งจีนเนี่ยเขามีนโยบายอุดหนุนอุตสาหกรรมอยู่แล้วถูกไหมฮะ
อืม
บางทีการดำเนินการหลายอย่างเนี่ยเป็นนกลไกของรัฐหรือรัฐวิสาหกิจทำด้วยซ้ำไป ถูกไหมครับ อันนี้ก็คือการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญทีนี้พอมาถึงการเลือกตั้งคราวนี้ ก่อนการเลือกตั้งเนี่ยนะฮะ โจไบเดนเนี่ยได้ออกมาตรการหลายอย่างเลยที่พยายามให้ประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยเห็นว่า โจไบเดนเนี่ยไม่ได้อ่อนข้อรัฐบาลโจไบเดนเนี่ยไม่ได้อ่อนข้อให้กับจีน
อืมค่ะ
เช่น แล้วตอนนี้ มันขยายไปยังสินค้าไฮเทคสินค้าเทคโนโลยี แล้วก็เริ่มเอาประเด็นเรื่องความมั่นคงแห่งชาติเนี่ย มาเป็นประเด็นในการกีดกันทางการค้าหรือกีดกันทางธุรกิจ อย่างกรณีที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณต้นปีเนี่ยก็คือประมาณเดือนเมษายนนะ ก็คือสหรัฐเนี่ยเขาออกกฎหมาย เกี่ยวกับความมั่นคงในการบังคับให้บริษัท ByteDance ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของแอปพลิเคชัน TikTok เนี่ย ต้องขายหุ้น คือต้องขายหุ้น TikTok เนี่ย ให้กับนักลงทุนสหรัฐ
อืม
นะฮะ อันนี้ก็เป็นประเด็นที่สหรัฐเขาอ้างว่า TikTok เนี่ยเอาข้อมูลส่วนบุคคลของคนใช้บริการเนี่ยไปมอบให้กับรัฐบาลจีน ซึ่งมันเป็นประเด็นเรื่องความมั่นคงแล้วก็สิทธิข้อมูลส่วนบุคคล นะซึ่งจริงๆแล้วเป็นยังไงเราก็ไม่ทราบ แต่ว่าสหรัฐเขาออกกฎหมายตรงนี้ ในการที่จะควบคุมบริษัทจีนที่กำลังเติบโต โดยเฉพาะบริษัทไฮเทคบริษัทเทคโนโลยีทั้งหลายนะ นอกจากนี้มีการเพิกถอน ใบอนุญาต การส่งออกเซมิคอนดักเตอร์ของบริษัทในสหรัฐให้กับหัวเว่ย
ค่ะ
นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นสงครามเทคโนโลยี นะฮะ แล้วก็พอประมาณสักกลางเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ย รัฐบาลโจไบเดนเนี่ยใช้มาตรการ 301 มาตรการ 301 ซึ่งมันให้อำนาจในการกำหนดอัตราภาษีนำเข้ากับจีน นะซึ่ง ก็มีการ ขึ้นกำแพงภาษีกับสินค้าจีนหลายตัวนะ
อืม
ตัวที่ขึ้นหนักที่สุดเนี่ยคือ รถยนต์ EV นะ แต่ถ้าเราไปดูไส้ในเนี่ย มันเป็นผมมองว่ามันเป็นการดำเนินนโยบายที่ฉลาดในแง่ที่ว่า มีการขึ้นกำแพงภาษีสูงมากเลย นะฮะ ขึ้นไปอัตราภาษีใหม่เนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาจาก ร้อยละ25นะฮะขึ้นมาเป็นร้อยละ100อ่ะ ซึ่งถือว่าเพิ่มขึ้นเยอะ แต่ว่าการนำเข้า EV จากจีนเนี่ยมันไม่เยอะ ฉะนั้นมันไม่กระทบกับผู้บริโภค
ค่ะ
แต่ในเชิงสัญลักษณ์เนี่ย
อ๋อ
มันทำให้เห็นว่าเนี่ยฉันเอาจริงนะอะไรเงี้ยฉันไม่ได้ออกท่อให้จีน
คันละ 500,000เป็นคันละล้านน่ะก็ขึ้น100%ใช่ไหมเออ
แต่ว่า
ไม่ได้ถูกเหมือนบ้านเรา
การนำเข้า EV จากจีนน้อยไง
น้อย
ก็คือส่วนมาก
เขามีเทสลาอยู่แล้ว
ก็ ซื้อ EV ในสหรัฐนั่นแหละคนที่ใช้ EV ในสหรัฐฉะนั้นมันก็ไม่กระทบกับผู้บริโภคเท่าไหร่ แล้วมันก็มีการขึ้นภาษีพวกแบตเตอรี่ลิเธียม พวกเครื่องมือทางการแพทย์บางอย่าง แล้วก็พวกหน้ากากอนามัยถุงมือยางทางการแพทย์แผงพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยเหล็กและอลูมิเนียม นะฮะทีนี้มันอันเนี้ยมันกระทบกับจีน แต่มันไม่กระทบจีนอย่างเดียว
ค่ะ
มันกระทบกับประเทศในอาเซียนด้วยที่เป็น supply chain เดียวกับจีน นะฮะ แต่ว่าในอีกด้านหนึ่งเนี่ยมันก็เป็นผลในทางบวกก็คือมันก็มีบริษัทต่างๆรวมทั้งบริษัทจีนเนี่ย ก็เคลื่อนย้ายมาลงทุนในอาเซียนมากขึ้น เพื่อใช้ฐานจากอาเซียนเนี่ยส่งออกไปเพราะมันก็จะไม่เป็นสินค้าจากประเทศจีนละถูกไหมฮะ แต่อันนี้เขาก็มีมาตรการไปตรวจสอบอีกว่ามันเป็นการนำเข้าจากจีนและส่งออกมาจากไทยหรือเปล่า หรือนำเข้าจากจีนและส่งออกไปจากเวียดนามอะไรเงี้ย มันก็จะมีมาตรการในการไปตรวจสอบตรงนั้นอีก ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดต่อไป ที่อาจจะ ต้องหาเวลาในการ มาคุยกันเรื่องนี้ซึ่งมันเป็นต้องใช้เวลา แต่ว่าถ้าเอาเฉพาะหน้าเนี่ย ตอนนี้คือ ผู้สมัครตำแหน่งประธานาธิบดีเนี่ยคู่แข่งของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเปลี่ยนไป คือจากโจไบเดนเป็นกัมมาลาแฮร์ริสถูกไหมฮะ
ค่ะ
แต่นโยบายของเดโมแครตหลักๆเนี่ยคงไม่เปลี่ยน นะฮะ
เดโมแครตก็คงจะใช้เรื่องภาษีเป็นเครื่องมือเหมือนกันเนี่ยนะคะแต่ว่า ไม่รู้ว่าจะก็คงไม่ดุเดือดเท่าทรัมป์คือมีนักเศรษฐศาสตร์นะคะที่สหรัฐสตีเฟนโรชเขาได้ให้สัมภาษณ์เนี่ยบอกว่าการที่ทรัมป์เพิ่มภาษีในยุคทรัมป์ 2.0 เนี่ยเหมือนการใช้นิวเคลียร์ในความขัดแย้งทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศเลยคือมันรุนแรงมากมากถึงเปรียบเทียบกับนิวเคลียร์ได้เลยมันขนาดนั้นเลยค่ะอาจารย์การใช้ภาษีเป็นอาวุธ
คือ มันต่างกันคือในแง่ที่ว่าทรัมป์เนี่ยเขา เขามองในเชิงการเมืองมาก
อืม
คือเขาพูดง่ายว่าเขาทำให้จีนเป็นศัตรู
อืมเออถูก
เพื่อที่จะปลุกกระแสชาตินิยมถูกไหมฮะ
ค่ะ
แล้วภาษีที่เก็บเนี่ย ก็เก็บภาษีนำเข้าจากจีนที่หลากหลายมาก
ค่ะ
คือมันตั้งแต่เหล็กอลูมิเนียมทุกอย่างอะเครื่องใช้ทั้งหลายในบ้านอะไรเงี้ยนะฮะซึ่งอันนี้มันบางอย่างมันกระทบกับผู้บริโภคนะจริงๆแล้ว แต่ว่า ของเดโมแครตเนี่ยมันค่อนข้างเป็นการเก็บภาษีตั้งกำแพงภาษีเฉพาะในอุตสาหกรรมเชิงยุทธศาสตร์ทั้งหลาย
อ่า
เช่นสินค้าไฮเทคเซมิคอนดักเตอร์ แผงโซล่า ซึ่งมันเป็นอุตสาหกรรมที่สหรัฐบอกว่า ภายใต้รัฐบาลโจไบเดนเนี่ย
ค่ะ
พยายามจะส่งเสริมถูกไหมพลังงานสะอาด และแผงโซล่าจากจีนเนี่ยมันไปตีตลาดเพราะมันถูก
อืม
ใช่ไหมจริงๆมันไม่ได้ตีตลาดเฉพาะสหรัฐนะก็ตีตลาดทั่วโลกรวมทั้งไทยด้วย
ค่ะ
นะตอนนี้เราก็เจอสถานการณ์สินค้าจากจีน ทะลักเข้ามาในตลาดไทยถูกไหมฮะ จนกระทั่งกระทบกับ SME ซึ่งอันนี้มันเป็นผลมาจากการที่จีนเนี่ย มันมีกำลังการผลิตส่วนเกินจำนวนมาก คือจีนก่อนหน้านี้มันเติบโตสูงถูกไหม ส่วนหนึ่งมันเกิดจากการลงทุน แต่ว่ามันลงทุนเกินไง
ค่ะ ค่ะ
เกินมาเยอะแล้วมันตอนนี้เศรษฐกิจมันไม่ดีมันก็ความต้องการมันก็ไล่ไม่ทันกับไอ้ อุปทานหรือ การผลิตส่วนเกินที่มีอยู่ฉะนั้นวิธีก็คือการดัมออกมาในตลาดโลก ถูกไหมฮะ
เอามาใกล้ๆก่อนเลย
แล้วมันก็กระทบกับผู้ผลิตประเทศอื่น แต่มันดีกับผู้บริโภคนะเพราะตอนนี้ของถูกมาก
นะ ของถูกแต่ผู้บริโภคท้องถิ่นแย่
แต่ว่าผู้ผลิตที่แข่งไม่ได้ก็จะลำบากครับ
อืมค่ะ น่าจะทะลักไปประเทศรอบบ้านเราด้วยไหมคะ หรือว่าจริงๆมาไทยเป็น
แล้วทั้งหมดเลยฮะไม่ใช่เฉพาะไทยก็ทั้งหมดเลยก็อย่างลาวตอนนี้ก็กระทบเยอะ
อืม
ใช่ไหมกะลาวนี่ก็แทบจะอาจจะเรียกได้ว่าเป็นเมืองขึ้นทางเศรษฐกิจอะถ้าพูด
อืม อืม
แบบแรงๆหน่อยแต่มันก็ไม่ถึงขั้นนั้นนะ
ภาษาเปรียบเปยนะ ค่ะ
คืออะไรทุกอย่างพึ่งพาจีนหมดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อ่ะเดี๋ยวรอดูเรื่องนโยบายทางเศรษฐกิจจากฝั่งเดโมแครตด้วยเพราะตอนนี้ก็ยังไม่ชัดเนาะกำมลาก็พูดแต่เรื่องทางสังคมเรื่องการพัฒนาในประเทศอยู่แต่ยังไม่ได้
คือกมลาแฮร์ริสเขาก็อาจจะไม่ใช่คนที่มาทางสายเศรษฐกิจอ่ะ
อ่านะเขามาทางสาย
ถูกไหมฮะ
ยุติธรรม
สายอัยการอ่ะสาย
อืม อืม
ความยุติธรรมอะไรเงี้ยการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยแต่คะแนนล่าสุดก็ดูเหมือนว่าจะ
ค่ะ
นำทรัมป์อยู่เล็กน้อย
อ๋ออ๋อนำเหรอคะ
ฮะนำอยู่เล็กน้อยนะ
เออ ค่ะโอ้ยังอีกหลายเดือนหวังว่าเขาจะดีเบตกันนะ ถ้าทำยอมนะ
แต่มันก็อยู่ที่ตอน
ทำจะกลัว
เดโมแครตเขาเปิดไอ้ Convention น่ะว่าจะมีคนแข่งกับกามาลาแฮร์ริสไหม
ค่ะ อืม
ถ้าเป็น Open Convention น่ะก็อาจจะมีคนแข่ง แต่ว่าโจไบเดนเขา approve แล้วเขาเหมือนกับว่ารับรองแล้วว่าจะสนับสนุนกามาลาแฮร์ริสเพราะว่า
อืม
พวกบรรดา delegate ผู้แทนทั้งหลายเนี่ยเขา เกือบ 90% นะ support โจไบเดนและโจไบเดนก็บอกว่าท่านทั้งหลายเนี่ยขอให้
อืม
support กามาลาแฮร์ริส แต่ว่ามันไม่มีกฎหมายบังคับว่า คนที่ support โจไบเดนเนี่ยจำเป็นจะต้องทำตามที่โจไบเดนบอก
จะต้อง อ่า
ถ้ามันมี คู่ชิงคนอื่นที่มีความโดดเด่นมาก และสามารถชนะทำได้อย่างเด็ดขาดสมมติโพลมันชี้เลยว่าคนนี้ลงเนี่ยชนะแน่นอนอย่าง
ค่ะ โอ้โห
ภรรยาของ บารักโอบามา
มิเชลโอบามาเนี่ยใช่โผล่มาว่าจะเป็น running mate ไหม
แต่ว่ามิเชลโอบามาเนี่ยเขา ไม่ได้เป็นนักการเมืองคือเขาไม่เคย
เขาไม่อยากเป็นด้วยนะเขาบอก
เขาไม่ได้ลงเลือกตั้งแล้วเขาก็ไม่ชอบด้วยเขาไม่มีความทะเยอทะยานทางการเมือง
อืม ค่ะ
แต่ถ้าเขาลงเนี่ยชนะเลย ถูกไหมฮะเพราะว่าโพล
<laughs>
มันทิ้งกันเลยอะฮะโพลที่
อืม
สำรวจอะ
ค่ะค่ะ ได้ค่ะ
แต่อันนี้อาจจะได้บารมีจากโอบามาด้วยเพราะว่าโอบามาเป็นผู้นำที่ได้รับการยอมรับสูง
อัน ค่ะ
นะฮะ
เออ เอ๊ะแล้วตอนนั้นทำไมโอบามาอ๋อหรือก็ ไม่ได้เป็นต่อแล้วไม่ได้ลงต่อ
ไม่เป็นสองสมัยไงฮะโอบามาก็เป็นสองสมัย
สองสมัยก็เลย ไม่ได้แล้วเนาะอ่าโอเค
เขากฎหมายรัฐธรรมนูญสหรัฐห้ามเป็นเกินสองสมัย
อืมค่ะ แล้วเขาก็ผันตัวไปเป็นนะ influencer speaker เป็น
อ๋อเขาก็ทำมูลนิธิไงเขาทำมูลนิธิคือเขาเป็นคนที่มีจิตใจ
ค่ะ สังคมแทน
สาธารณะ
ค่ะ ก็โอ้ยุคนั้น <laughs> เทียบกับยุคนี้เหมือนผ่านมานานมากเลยนี่ต้องแบบเจอทรัมป์กันอีกรอบไหม
แต่ ถือว่าการเมืองอเมริกานี่ก้าวไปไกลมากเลยนะ
อืม
คือมีผู้หญิงเป็นกำลังจะมีผู้หญิงเป็นผู้นำแล้วก็มีคนผิวดำคนลูกครึ่งผิวดำเป็นผู้นำบารักโอบามา
ค่ะคนแรก อ่าเป็นผู้หญิงผิวสีคนแรก
คือจริงๆเนี่ยฮิลลารีคลินตันเนี่ยมีความพร้อมทุกอย่าง แต่ว่าพลาดท่าแพ้โดนัลด์ทรัมป์
เออ เนอะแบบ
นะมันคือพลาดท่าแพ้ทางเทคนิคด้วยคืออาจจะเหมือนกับว่าประมาทไปนิดนึงอ่ะ
เหนือความคาดหมายด้วย อืม
ผมว่านะ แล้วคือบางทีมันหลายอย่างนี่มันไม่สามารถกำหนดได้นะมันขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัย อย่างกามาลาแฮร์ริสเนี่ย
ค่ะ
พูดถึงความพร้อมเนี่ยนะเทียบกับฮิลลารีคลินตันไม่ได้เลยนะคนละเรื่อง คือประมาณสักย้อนกลับไปสัก 5-6 ปีที่แล้วเนี่ยก็ไม่มีใคร กามาลาแฮร์ริสจะมาเป็นประธานาธิบดีถูกไหม
ใช่
ตอนนี้กำลังจะเข้าใกล้ตำแหน่งมากที่สุดแล้ว
ขนาด เป็นรองก็ยังไม่ค่อยเด่น เออขนาดตอนเป็นรองประธานาธิบดีก็ไม่ค่อยเห็นผลงานหรือว่าอาจจะ ทำงานแต่ว่าไม่ได้ออกสื่อไม่ได้อะไรมากนะ ก็เลย
ก็อาจจะเป็นเพราะโจไบเดนเขาต้องการลงสมัยที่สองไง
อ๋อ
เขาก็เลยไม่ได้ให้บทบาทเยอะ
หน้าเขาอย่างเดียว อืมถูกค่ะ
แต่ว่าตอนสมัยที่โจไบเดนเนี่ยเขาเป็นรองประธานาธิบดีของ โอบามาเนี่ยโอบามาเขาให้บทบาทเยอะ
อืม
เนื่องจากว่าโจไบเดนเป็นผู้มีประสบการณ์สูงแล้วก็มีประสบการณ์ทางด้านต่างประเทศด้วยและอยู่เป็นสวจากการเลือกตั้งจากรัฐเดลาแวร์เนี่ยมันตั้ง
อืม
30-40 ปีอ่ะ ในขณะที่โอบามาเนี่ยเป็นสวสมัยแรกนะ แล้วก็ชิงตำแหน่งประธานาธิบดีเนี่ยก็ถือว่ามากับแบบโอกาสอ่ะคือโอกาสมันเปิดช่องพอดี
อืม ตอนนั้นหนุ่มๆพอดี
แล้วตอนนั้นถ้าคุณธัญมัยกับท่านผู้ฟังเนี่ยจำได้มันเป็นยุค เริ่มต้นของโซเชียลมีเดีย
อ่าใช่
คือมันเป็นเริ่มจุดเริ่มแรกแล้วก็โอบามาเขาใช้ตรงนี้ได้อย่างประสบความสำเร็จ นะ
ค่ะ
ทีนี้เราจะคุยเรื่องศูนย์กลางการเงินโลกหรือว่าจะปารีส
ก็ โอลิม
ก่อนดี
ปารีสกันต่อได้ไหมคะเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้แล้วเนี่ยก็อ่ะมา คุยกันเรื่องโอลิมปิกกันอีกสัก5 นาทีสุดท้ายแล้วกันค่ะอาจารย์ก็
โอลิมปิกปารีสเนี่ย
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมละ
โอลิมปิกปารีสเนี่ยเขามีการทำอะไรที่น่าสนใจนะคือค่อนข้างครีเอทีฟ
ค่ะ
อย่างสัญลักษณ์มาสคอตเนี่ย ก็ใช้เป็นหมวกในยุคการอภิวัตใหญ่ฝรั่งเศสเป็นสัญลักษณ์
อืม
ซึ่งมันเป็นสัญลักษณ์ของเสรีภาพ ซึ่งเวลาจัดโอลิมปิกเนี่ยส่วนมากก็จะใช้รูปสัตว์บ้างรูปอะไรบ้างใช่ไหมฮะ แต่คราวนี้คือเอาเรื่องสัญลักษณ์อุดมการณ์ทางการเมืองซึ่งก็น่าสนใจ
อืม
แล้วก็การ เปิดงานโอลิมปิกก็ไม่ได้เปิดที่สนามกีฬาด้วย นะฮะ
ค่ะ
ล่องเรือในแม่น้ำแซน ในมหานครปารีส ก็ถือโอกาสในการที่จะทำความสะอาดแม่น้ำแซน ให้เป็นแม่น้ำที่ใสสะอาด นะก็ชูเรื่องสิ่งแวดล้อมถูกไหมฮะ ทีนี้ในแง่เศรษฐกิจเนี่ยก็มี หน่วยวิจัยของมหาลัยแห่งหนึ่งในปารีสเนี่ย เขาก็ประเมินว่ามันจะสร้างผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจเนี่ย อันนี้คือค่ากลางเฉลี่ยนะฮะ 8.9 billion ยูโร
อืม
8.9 billion ยูโรเนี่ยคิดเป็นเงินบาทที่อัตราประมาณ 39 บาท 73 สตางค์ต่อยูโรเนี่ย ก็ประมาณ 13,000 ล้านบาท
โอ้โฮ
นะฮะ
ค่ะ
ทีนี้ ผลกระทบเนี่ยผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะปีที่มีการจัดการ งานโอลิมปิกเท่านั้น คือมันเกิดก่อน เพราะว่าเกิดก่อนเนื่องจากว่ามันต้องมีการก่อสร้างสนามกีฬาปรับปรุงสนามกีฬา สร้างหมู่บ้านนักกีฬาถูกไหมฮะ สร้าง unit อะไรต่างๆเพื่อให้รองรับผู้คนนักท่องเที่ยวอะไรทั้งหลาย ก็ย้อนกลับไป 3-4 ปีก่อนจัดโอลิมปิก อันนี้ก็เลย เนี่ยอยากจัดโอลิมปิกไง อยากเป็นเจ้าภาพจัดเพราะมันจะมีผลดีทางเศรษฐกิจแต่มันก็มีข้อมูลเช่นเดียวกันว่าหลายประเทศจัดแล้วขาดทุน
อืม
อันนี้มันคือขาดทุนทางการเงินไง
ค่ะ
แต่ว่าจริงๆในทางเศรษฐกิจเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ขาดทุนนะ
อามันก็ได้ชื่อเสียงก่อนโอ้โฮมูลค่ามหาศาล
ถ้า คือมันมีองค์ผลประโยชน์อย่างอื่นอยู่ด้วยนะ
เป็นที่รู้จัก ค่ะ
คือถ้าไม่ทำเวอร์ถ้าไม่ทำเวอร์ไม่ขาดทุน คือบางประเทศทำเวอร์เนี่ยใช่ไหมอันนี้ เน้นประหยัด แล้วก็ สิ่งก่อสร้างที่สร้างเอาไว้เนี่ยก็จะเกิดประโยชน์ต่อชุมชนต่อพื้นที่นั้นในภายหลัง
เน้นใช้ซ้ำ
นะอันนี้ก็คือสิ่งที่ เกิดขึ้นแล้วก็ในช่วงเทศกาลเนี่ย โอลิมปิกเนี่ยก็มีการประเมินว่าจะมีคนไปเที่ยวปารีสเนี่ยประมาณ 2.3 ถึง 3.1 ล้านคน
อือฮึ
นะอันนี้เฉพาะเทศกาลโอลิมปิกอย่างเดียวนะ
ค่ะ
แต่มันก็จะมีสิ่งที่มันจะ ผลบวกข้างเคียงที่มันจะ เกิดประโยชน์ไปด้วยนะ การใช้จ่ายเม็ดเงินในช่วงโอลิมปิกเนี่ยก็มีการประเมินว่าประมาณ 2.6 พันล้านยูโร
อืม
นะ
มันมาถึงการใช้จ่ายในบ้านเราด้วยก็คือแม้เราจะได้ไม่ไปชมถึงที่แต่การนั่งดูอยู่ที่บ้านหรือไปดูตามร้านอาหารอะไรก็ตามนะคะมันก็ทำให้เศรษฐกิจในเมืองเราสะพัดเหมือนกันนะคะอาจารย์
สะพัดขึ้นใช่อะไรที่มันเกี่ยวกับกีฬาเกี่ยวกับ การท่องเที่ยวการบันเทิง อะไรเงี้ย
อืม
การขายของที่ระลึกอะไรพวกเนี้ย นะ
ค่ะ
เดี๋ยวมีเวลาเหลืออยู่เราพูดเรื่อง ศูนย์กลางทางการเงินหน่อยไหม
ค่ะอาจารย์ได้เลยค่ะอาจารย์เตรียมมา
ก็ คือการเปลี่ยนแปลงประเทศไทยให้เป็นศูนย์กลางทางการเงินระดับโลกเนี่ยภายใต้ Ignite Finance เนี่ย ก็ถือว่าเป็นการขับเคลื่อนประเทศไทยไปสู่อุตสาหกรรมบริการทางการเงิน แล้วก็อุตสาหกรรมการลงทุนซึ่งมีมูลค่าสูง อันนี้ก็ถือเป็นการปรับโครงสร้างทางเศรษฐกิจอย่างหนึ่ง ที่จะทำให้ศักยภาพในการเติบโตของเศรษฐกิจไทยเนี่ยสูงขึ้นในอนาคตนะ แต่ก็อยากให้รัฐบาลและผู้เกี่ยวข้องเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบงก์ชาติกลต.ตลาดหลักทรัพย์สถาบันการเงินผู้คนในตลาดเงินตลาดทุนเนี่ย
อือฮึ
ควรจะศึกษาบทเรียนและความล้มเหลวของนโยบายที่เราเคยหวังจะเป็น ศูนย์กลางทางการเงินในภูมิภาคตอนที่เราเปิด BIBF
ค่ะ
กรุงเทพธนกิจ ไอ้เปิดเสรีวิเทศธนกิจนะฮะ แล้วก็สะดุดลงแล้วเกิดวิกฤตปี 40 อันนี้ก็ต้องไปศึกษาบทเรียนเอาไว้นะฮะ ทีนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำได้และควรจะทำและตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนแต่ต้องเข้าใจว่าไม่ได้ง่าย เพราะว่าตอนนี้อันดับของกรุงเทพเนี่ยอยู่ที่อันดับ 93 นะอันดับที่เราเรียกว่า
อืม
Global Financial Center Index นะฮะอยู่ที่อันดับที่ 93 ในภูมิภาคอาเซียน ประเทศที่มีอันดับที่สูงกว่าไทยเนี่ยก็คือกัวลาลัมเปอร์กับสิงคโปร์ นะฮะ
โอ้โห แล้วประเทศไทยเราทำไงที่จะขยับอันดับตามไปได้ครับมาเลกัวลาลัมเปอร์เขามีจุดเด่นที่ดีกว่าเราไงบ้างคะ
ก็คือหนึ่งเนี่ยก็ต้องทำให้มันเกิดสภาพแวดล้อมที่มันเอื้อต่อการทำธุรกิจการเงินธุรกิจการลงทุน
ประเทศใกล้กัน
ซึ่งอันนี้ก็อาจจะสะท้อนมาที่ดัชนีความง่ายในการประกอบธุรกิจ Ease of Doing Business
อืม อืม
ซึ่งจริงๆหลายรัฐบาลช่วงที่ผ่านมาก็ทำเยอะ
ค่ะ
รัฐบาลที่แล้วรัฐบาลประยุทธ์ก็ทำเยอะ รัฐบาลนี้ก็ทำต่อ นะแต่เรายังไม่ถึงขั้นสิงคโปร์ สิงคโปร์เนี่ย สภาพแวดล้อม มันเอื้อต่อการทำธุรกิจมากกว่าเยอะ
เยอะ
โดยเฉพาะนักลงทุนต่างประเทศแล้วอันหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าความเสี่ยงเรื่องเสถียรภาพทางการเมือง
อืม
คือเราจะเป็นศูนย์กลางทางการเงินการลงทุนเนี่ย เราจะต้องให้การเมืองมีเสถียรภาพและการเปลี่ยนแปลงทั้งหลายจะต้องเป็นไปตามวิถีทางประชาธิปไตยนะฮะ
อืม
ระดับการเปิดเสรีเนี่ย เราก็อยู่ระดับกลางๆคือเรายังไม่มากเท่าสิงคโปร์นิวยอร์กลอนดอนซานฟรานซิสโกชิคาโกบอสตันลอสแอนเจลิส
อืม
เวียนนามิลานปารีสหรือแม้กระทั่งหมู่เกาะอย่างเคแมนบริติชเวอร์จิน
อ้าวชื่อดัง
แต่ทีนี้เราถ้าเราจะเปิดเสรีเพิ่มเนี่ยเราก็ต้อง กำกับให้ดีด้วยแล้วก็ต้องเตรียมความพร้อมของทรัพยากรมนุษย์ทางด้านนี้ทางด้านอุตสาหกรรมการเงินเนี่ยให้พร้อม
ค่ะ
นะฮะ แล้วก็ทำให้เกิดความเชื่อมั่นการยอมรับนะมันก็ไปได้
อย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยธุรกิจไทยโดยคนไทยเนี่ยหลายเจ้าก็ยังไปจดบริษัทที่สิงคโปร์นะคะเพราะเขาบอกว่ามันง่ายกว่าจริงๆในการ
มันสะดวกกว่า
ทำ <laughs> ธุรกิจกับทั่วโลกอะนะอ่ะก็
สิงคโปร์ใช้เวลา50กว่าปีกว่าจะมาเป็นศูนย์กลางทางการเงินของอันดับต้นๆของโลกแต่ว่าเขาจังหวะดีก็คือว่า
อืม ก็หนึ่ง generation ค่ะ
การเกิดปัญหาในฮ่องกงเนี่ยมันทำให้เกิดการเคลื่อนย้ายของ ภาคการเงินมาที่สิงคโปร์มากขึ้น ตอนที่ฮ่องกงมีปัญหาช่วงหลายปีก่อนนะที่รัฐบาลปักกิ่งเข้าแทรกแซง
ค่ะ อืม
แล้วมีปัญหาทางการเมืองก็เลย
หนีมาอยู่เกาะซะเลย
กลุ่ม ธุรกิจการเงินก็เลยย้ายมาสิงคโปร์เยอะเลยคือสิงคโปร์ก็เลยแซงฮ่องกงเมื่อก่อนฮ่องกงเนี่ยอันดับดีกว่านะฮะ ฮ่องกงอยู่อันดับ3สิงคโปร์อยู่อันดับ4ตอนนี้สิงคโ 3 อันดับหนึ่งคือมหานครนิวยอร์กกับลอนดอนลอนดอนอันดับสอง
ค่ะ และ 2
คือการเป็นศูนย์กลางทางการเงินเนี่ยมันไม่ใช่การเงินอย่างเดียว
โอเค
คุณต้องมีฐานเศรษฐกิจ แล้วคุณต้องเป็นมหาอำนาจ แล้วก็เป็นยังไงครับคือมันต้องมีพื้นฐานหลายอย่างครับ
ค่ะ โอเค
ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ควรจะทำครับ
ได้อัปเดต ranking ล่าสุดกันนะคะ ก็หมดเวลาพอดีค่ะ วันนี้ขอบคุณอาจารย์อนุสรณ์ด้วยนะคะ ดิฉันธัญมัยลาไปพร้อมกันแล้วค่ะ เจอกันพรุ่งนี้ 6 โมงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ